สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาเสื้อมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะคะ เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งตัวจ้า พร้อมส่งมอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสโอรสโอรสชมพู ชมพูโอรสจะไม่ชมพูมาก สีสวยค่ะ สีสวย เสื้อตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 36 ยืดได้ถึง 38 นะคะ ความยาวเสื้อ 21 นิ้ว ความยาวแขน 16 นะคะ จะเป็นลายชายระบายตัวที่เท่าไหร่อ่ะ ตัวน่าจะเป็น 6 หรือ 7 ประมาณนี้แหละ รวมแล้วก็ทั้งของลูกค้าด้วยของตัวเองด้วยนะคะ ลายนี้สำหรับลายนี้นะคะ ก็พร้อมส่งค่ะ เสื้อตัวนี้จะเป็นของลูกค้านะคะ เสื้อที่ถักจะเป็นถักตามออเดอร์นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะคะ รับถักตามออเดอร์นะคะ ได้ช้าแต่ได้ชัวร์นะคะ ได้แน่นอนค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าด้วยเราก็มีงานประจำที่ทำก็มีเวลาว่างค่อยทำนะคะ แล้วก็คิวก็เยอะตามคิวนะคะ ลูกค้าที่กำลังรออยู่ก็ใจเย็นๆนะคะ ได้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ได้แน่นอนได้ทุกคนนะคะ ได้ช้าแต่ได้ชัวร์นะคะ คลิปนี้ก็มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ด้ายก็เป็นด้าย NR เหมือนเดิมค่ะ NR Soft เส้น 18 นะคะ ร้านคุณนรีการเช่นเดิมค่ะ ถ่ายใกล้ๆสีจะซีดๆหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วสีสวยค่ะ สีสวย คลิปมีพาทำนะคะสำหรับเสื้อลายนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังลงอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังลงพาทำชายถึงช่วงนี้แล้ว ถึงชายจะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้กำลังลงอยู่นะคะ เพื่อนๆถ้าอยากจะติดตามก็เข้าไปติดตามได้นะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อเพื่อนๆจะอาจจะไปติดตามในช่องทางที่ไม่ใช่ Facebook นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ